สวัสดีครับทุกคนผมแอมเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Post Malone นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันในเกม Post Trauma นะครับผมตอนนี้ผมยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้มากเพราะเกมนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่เลยนะครับทุกคนสามารถโหลดมาเล่นกันฟรีๆได้นะใน Steam นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยซึ่งเกมนี้นะครับแน่นอนนะฮะเป็น demo งั้นผมจะเล่นเกมนี้ในแบบ gameplay นะครับผมซึ่งเล่นแบบต่อเนื่องเลยนะฮะไม่ใช่แบบ Funny Montage นะครับถ้าใครไม่สะดวกดูก็กดออกไปก็ได้นะครับผมถ้าสะดวกดูตอนไหนค่อยมาดูกันละกันนะครับผมถือว่าผมบอกแล้วนะครับว่าเกมนี้เป็น gameplay ถ้าหากใครเนี่ยมีขนมหรือ snack เนี่ยก็เอามานั่งกินด้วยก็ได้นะครับแล้วดูผมกรีดไปด้วยนะครับผมว่าคงจะสนุกดีนะฮะถ้าขนมไม่ติดคอตายก่อนนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วนี่ซันต้าหรือเปล่าเกมนี้กิน frame rate อยู่เหมือนกันนะฮะ What the f เสียงอะไรเนี่ย เดินกลับไปละอุ้ยวิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรูปตาอยู่แล้วผมต้องกดยังไงอะ เอ่อ เอ่อ F F no flashlight อ้าวแปลว่า F ใช้ flashlight space bar อ๋อนี่ไง space bar นะครับผม เอ่อตรงนี้มีเอ่อมันมันมีแผ่นล็อกอยู่นะครับผมเราก็จะเปิดดีไหมเปิดแม่งเปิดไม่ได้อีก เอากำเอาเมาส์อ๋อนี่ไงต้องกดนี้ <laughs> ไม่รู้สิ ผมไม่รู้รหัสคือเกมนี้มุมกล้องมันจะเป็นแบบคล้ายๆ Silent Hill เลยนะฮะ อืม อย่านะเฮ้ยอะไรอ่ะดูได้ไหมดูได้นะฮะ อ่าบางทีฉันควรจะขอความช่วยเหลือโอเคก็ เอา no เฉยอ่ะ yes ไปฮะ อุ๊ปส์ ผมขอความช่วยเหลือฮะแต่แต่สิ่งที่เขาทำคือมากลใส่ผมอะไรกันวะเนี่ย มันหันเมาส์ไม่ได้ในสิ่งที่ขัดใจนะฮะเพราะว่ามันเหมือนเกมสมัยก่อนนะครับคือมันใช้มุมกล้องนะฮะความหลอนของมันก็คือมุมกล้องนี่แหละฮะแล้วก็ตูดของคุณลุงด้วย ไปกันเอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมีให้ดูอะไรตรงนี้ด้วย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีสถานีนี้ด้วย คือสถานีที่เราอยู่ตรงนี้คือสถานีไหนอะตรงเอ่อที่เป็นสีฟ้านี้หรือเปล่าโซลหรือเปล่า ไม่รู้อะว่ามันเรียกยังไงแต่มัน S O L เฉยๆป่ะ อืม เอาเป็นว่าเราไม่รู้ เราเดินต่อไป <laughs> ดูมุมกล้องนี่สิทุกคน อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะ มันเป็นแค่ demo เอง ผมว่ามันคงไม่นานหรอก ถ้าทุกคนอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อย อ๋ออ๋อคือตัวละครเราจะหันไปมองด้วยนะครับผม เพื่อส่งสัญญาณให้รู้ว่า ตรงนี้มีของที่เราสามารถเอ่อ active ได้นะครับ เอ่อหนังสือพิมพ์ นี่มันเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนี่ โอเค ไปกัน โอ้โห frame rate drop มากตรงนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เสียงอะไร ฉัน ฉันสามารถผ่านมันไปได้ถ้าฉันนั่งลงอะนะ แล้วก็ตัวไหนนั่งอะ control อื้อหือมา let's go อุ้ย อะไร ตัวอะไรวะ คือ คือเรามาจากทางไหนวะ ตะกี้ด้านหลังเปล่า อ๋อ ใช่จริงด้วย มันเดินผ่านไปได้ยังไงวะ ตะกี้ฆาตกรต่อเนื่องเปล่า เนี่ย เนี่ย มันเป็นภาพอย่างเงี้ยฮะ เหมือนแมดแม็กเลยอะ โอเค เฮ้ย สามเหลี่ยม เอ็ก โอ สี่เหลี่ยม นี่มัน PlayStation หรือเปล่า อุ้ย ทำไมเสียง What the fuck นี่มัน Carnage โอเค เก็บของก่อน อ่า กดอะไรนะ Space Bar เก็บไฟฉาย ทำไมเราจะไม่เก็บแล้ว เอาไปเลย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าขยะแขยงมากๆ ตรงนี้มีไม้อยู่ นี่มันน่าจะเป็นฝันแน่ๆเลย เป็นฝันร้ายจริงๆ เพราะมันไม่มีทางเป็นจริงได้ อืม โอ้โห เหมือนมันขยับด้วยเนี่ย ขนลุก เดินกลับประตู อุ้ยเสียงไรอย่าตดดิ เฮ้ย มาต่อกันเลยครับทุกคน เมื่อกี้นะครับ เอ่อ เกมมันหลุดนะฮะ แหม หลุด เอ่อ นั่นแหละฮะ เป็นเสียงกรีดร้องของผมเองครับที่เกมมันหลุดนะฮะ ว่าแต่ไอ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ เอ็กซ์ สามเหลี่ยมนี่คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นเอ่อรหัสหรือเปล่า ถ้าหากมันมีรหัสห้าตัวหรือเปล่า แต่ผมผมจำไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นไอ้นี่ของรหัสหรือเปล่า แบบตำแหน่งของรหัสหรือเปล่า What?
ทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหม มันคืออะไรวะ โอ้ยตายแล้ว สวัสดี โอ้ตรงนี้ก็มีสถานีเหมือนอ๋อเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมมันเหมือนเหมือนเป็นการบอกรหัสหรือเปล่า นั่นสินะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปดูก่อนนะฮะว่า มันมีอะไรใบ้ให้เรามากกว่านี้ไหมฮะ ต้องลองดู ไปกัน เอ้ย โอ้ยลูกสั่นเลยลูกลูกสั่นเลย ตายเถอะโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยตายเถอะ อะไรเนี่ยผีกระชากหัวเหรอ โอ้ยนี่ไงสามเหลี่ยมคือหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่ามันเท่าไหร่ ห้าหลักจริงๆด้วยครับทุกคน งั้นก็แปลว่าสามเหลี่ยมหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าสามเหลี่ยม แล้วก็อะไรต่อ ตอนนี้ผมระวังก่อนเลย โอเคลุงผ่านมาละไอ้ที่เราเห็นสามเหลี่ยมอะเหมือนจะมีตรงนี้นี่ไงเลขหนึ่งใช่ไหมสี่ และเลขสี่คือสีเขียวโอเคเราต้องไปดูอีกภาพหนึ่งว่าสีเขียวคืออะไรนะฮะ เลขสี่คือสีเขียวนะครับผม เอ่อ แล้วทีนี้ตรงนี้สีม่วงคือสองนะครับ โดยที่ อะไรวะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม X O โอเคเอาจำไว้สีเขียวคือสี่นะครับสีม่วงคือสองแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะฮะผมไปเห็นเอ่อตรงขบวนสุดท้ายมานะครับผมเดี๋ยวเราดูก่อนสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม O X สี่เหลี่ยมเอ้ยเอ่อสามเหลี่ยมพูดผิดก็ ถ้าสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งนะครับเราก็ยังขาดอีกสามตัวนะครับเหมือนจะอยู่ตรงไหนนะ เอ่อเหมือนจะอยู่นี้โอเค ห้าเอ้ยห้าไม่ใช่สีแดงคือห้านะครับผมแล้วก็สีม่วงคือ สองอ่ะโอเคดังนั้นผมคิดว่าผมน่าจะรู้ว่า puzzle นี้ทำยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันยังไงนะ คือตรงนี้ใช่ไหม ถ้าสี่เหลี่ยมคือห้าสี่เหลี่ยมตัดกับสีเขียวก็น่าจะเอามารวมกันเพราะว่าอ่าสีสีฟ้าซึ่งเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือหนึ่งมันไม่ได้ตัดกับอะไรใช่ไหมแต่สีแดงกับสีเขียวเนี่ยห้า ห้ากับ ห้ากับสีเขียวที่ซึ่งเป็นสี่นี่ก็ตัดกันน่าจะได้เก้า ส่วนไอ้สีม่วงสองกับสองกับสีแดงเป็นห้าก็เป็นเจ็ดนะฮะแล้ว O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  สองบวกกับสี่เป็นหกนะครับผมโอเคแล้วก็ลำดับคืออะไรเดี๋ยวดูก่อนฮะ ตรงนี้ frame rate drop อย่างมาก เอ่อ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ เอ็กซ์ นะฮะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ เอ็กซ์ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับผม โอเค งั้นก็จะเป็น เก้า หนึ่ง แล้วก็ โอ เอ็กซ์ O คืออะไรวะ แป๊บนึง <laughs> O O O คือหกนะครับผม แล้วก็ไอ X คือเจ็ดนะครับ โอเค ตรงนี้ต้องระวังนะครับ มีผีกระชากหัวนะฮะ ระวังผีมันดึงผมนะลุง โอ้ยลุง ปวดหลังจริงเลย ว้า โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้ กดไงนะ กด F กด Space Bar โอเค ไอ อันแรกคือเก้าเนาะ แล้วก็อันที่สองคือหนึ่ง สามเหลี่ยม อะไรวะ O กับ X อะไรมาก่อนวะ O ปะ O ก็คือหก หก หก เจ็ด ใช่ไหม โอเค ผมพูดคนเดียวนะครับ โอเค โคตร genius จีเมน จีเมน อ้าว ขยับไม่ได้ โซ่หายไปแล้วครับผม ประตูก็ได้เปิดขึ้น ให้กับลุง โอเค โอ้ ปวดหลังไหมลุง ผมไม่รู้ว่าผมวิ่ง เดี๋ยวรถใช้ รถใช้เฉย รถไฟ เดี๋ยวรถไฟมาชนนะครับผม โอ้ยลิ้น อุ๊ย Hitman นะทุกคน Hitman Hitman อีกแล้ว หัวโล้นเหมือนกับป้ายใน ป้าย ป้ายรถไฟเลยอ่ะ โห เกมนี้ demo จริงหรือเปล่า ผมรู้สึกว่ามันดูนานจัง <laughs> โอ้ย ทำไมเครื่องกดน้ำหน้ามันหลอนอย่างนี้อ่ะ เหมือนมันจะล็อกจากอีกฟากหนึ่งอะเนาะ ล็อกแน่นอนอยู่แล้วสิ นี่มันเป็นเครื่องกดน้ำที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะฮะ ก็ไม่เคยเห็นอยู่แล้ว ใครมันเอาเครื่องกดน้ำเอาหน้าคนมาใส่อย่างนี้ เออ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นแขนไม้ที่กำลังถือกุญแจอยู่ ฉันควรจะเอามันไปดีไหม ใครเขาเอากันล่ะลุง เดี๋ยวเจ้าของเขาจะโกรธกันละกัน เดี๋ยวเราจะตามพ่อหนุ่มคนนั้นไป รถไฟจะชนนะ โอเค โอเคครับผม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ โอเค หวังว่าประตูนี้คงจะไม่ล็อก โอเค ล็อกแน่นอนครับ เราต้องไปเอากุญแจมา <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ หวังว่า demo นี้คงจะจบในเร็วๆนี้ เกมนี้มันประสาทมากๆเลย มันหลอนจิตสุดๆ โอเค โอเค เอาไปแล้ว เรียบร้อย ไป รถไฟชน ไม่ชนนะครับผม โอเค ทีนี้ เราก็จะมาเปิดห้องนี้ได้ มันปิด ต้องการกุญแจ เอ้า อ๋อ มันกดแท็บเพื่อมีอันนี้ได้ทุกคน มีอะไรวะ มันคือ inventory นะครับผม ก็เนี่ยฮะ เราต้องกดอย่างนี้ป่ะ อ่า เหมือนเกมสมัยก่อนเลย เปิดประตูไป เปิดประตูไป แม่งเอ้ย เราคงกลับไม่ได้แล้วสินะ เสียงอะไร นี่มันเป็นถังออกซิเจนนี่นะ แต่ว่าเหมือนมันจะว่างเปล่าอ่ะ มันมันจะไม่มี <gasps> ขวาน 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 เอามาเลย เดี๋ยวฟาดได้ ไม่สน มีอะไรป้องกันตัวฟาด อ๋อ แต่เหมือนการฟาดนี้มันจะลด stamina เราด้วยนะฮะ โอ้โห กล้องข้างบน กูวิ่งก่อนเลย นั่ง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 ลุงนั่ง ผมคงไม่มีผีกระชากหัว โอ้ นี่ฮะ คงเอาขวาน ผม Minecraft ฮะ สิทธิ์ สิทธิ์ Minecraft เก่า player Minecraft เก่าครับผม โอ้โห เปิดไฟได้ไหมอ่า ยังดีที่เปิดไฟได้ อืม เสียงอะไรวะ แป๊บนึงนะ ผมสำรวจห้องก่อน แล้วค่อยมา สวัสดีครับ คือ คุณผู้หญิงครับ คุณ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ เหมือนคุณจะมีหลายขามากเลยนะครับ ผมขอมายุ่งเกี่ยวดีกว่านะครับ โอเคนะ มันคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นทางออกทางเดียว <laughs> เป็น only way ด้วยนะครับ only exit ของคุณลุงเลยนะฮะ แต่ว่ามีใครสักคนหรือสักอย่างหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นกำลังร้องไห้อยู่แล้วมองมาที่คุณลุงเขานะครับ <laughs> ไปปล่อยมันอ่ะมาสดนี่ โอเค เปิดไม่ได้ค่อยโล่งใจ ตรงนี้มีอะไรไหม อุ้ยร้องทำไมอ่ะ <laughs> สะดุ้ง ตรงนี้มีเหรียญทองอยู่นะครับ คนเก็บไว้ อ่ะ เก็บเลยนะฮะ เหมือนจะเอาไปหยอดตู้ได้แน่นอนนะครับผม มีเหรียญนี้ กูต้องวิ่งกลับ วิ่งไปวิ่งมา ผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแน่นอน แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ มีรูปปั้นสาม เอ่อ รูปอยู่นี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีหัว ว่าพัซโซคือต้องไปเอาหัวแน่นอน นะครับ เกมยุคเก่าๆอะไรประมาณนี้ โครงความคลาสสิกนะครับ นี่มัน demo เหรอทุกคน มันดูนาน มันดูยาวจังเนาะ เฮ้ย แขนหายหรือเปล่า โอ้โห แขนหายพร้อมกับรอยเลือดที่บั๊ก แล้วก็เขียนว่า traitor นะครับ คนทรยศ ทรยศไม่ทรยศผมไม่รู้ แต่ผมกดน้ำก่อน โอเค หยิบเหรียญทองขึ้นมา ต้องเหรียญทองเลยนะ แล้วเราได้อะไรมา แป๊บนึงนะ ได้หัวรูปปั้น อ๋อ นี่มันเป็นเครื่อง ไม่ใช่เครื่องกดน้ำครับ มันเป็นเครื่องกดหัวคน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่มีผู้หญิงอยู่นี้นะฮะ ผมจะ มีสะพ้ายกูแน่นอนครับผม เดี๋ยว กดตรงนี้ก่อน เดี๋ยว เหมือนจะเปิดอ๋อเดี๋ยวงงพัซโซ่คือคือเราใส่หัวตรงนี้แต่ว่าโซ่โซ่ดัน แกะออกเอง โคตรเท่ อะไรอ่ะ อุ้ยโหเพิ่งมาสังเกตอะไรวะเนี่ย ดูได้ด้วยอ่ะดู เหมือนจะมีหุ่นไม้มากมายเลยนะครับที่นี่แล้วก็ มีตัวหนึ่งนะครับที่เต็มไปด้วยเลือดนะฮะ เราจะไปสนใจหุ่นไม้โอ้โหอะไรวะเนี่ย ยึกยือยึกยืออืออีน่าเกลียด เจ้าสิ่งนี้มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่ฮะมันควรจะไปอยู่ที่ห้องทำงานสิให้ตายเถอะเกมนี้มันเข้ามาคือมันไม่มีอะไรบอกเลยนะครับทุกคนมันเข้ามาคือมันก็ให้ผมเล่นเลยอะ โอเค เหมือนจะล็อกนะฮะ นี่คิดจะเดินเข้ามาหาฉันแบบนี้เลยงั้นเหรอฮะ ขอโทษนะครับถ้าผมไม่เดินไปผมก็จะผ่านไปไม่ได้ขอผมผ่านไปเถอะนะฮะ นะเฮ้ย โอ้โห ว่าแล้วว่ามันต้องลิ้นโอเคอันนี้อะไร เหมือนจะเป็นงานศิลปะนะแล้วก็มีชื่อของศิลปินเขียนไว้นะฮะ อะไรแน่หลุยเปล่า เสียงอะไรอ่ะเข้ามาตีนะเว้ยตีจริงนะเว้ยขวานเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อ๋อ ใช่สิอันนี้แม่งโคตรสมบูรณ์แบบเลย <laughs> อันนี้แม่งต้องไปเรียบเรียงต่อเองอ่าเหมือนที่เหมือนนี่จะเป็นศพเนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่ขยับอ่ะ ก็จริงไง ลุงแบบเจอผีแบบผีมามากโขแล้วอ่ะดังนั้นแค่ศพอ่ะแม่งน่าจะเป็นอะไรที่ธรรมดาที่สุด จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือหัวใจเหรอ ไม่รู้เหมือนเหมือนกันลุง ที่นี้ที่ไหน เข้าได้ไหม เอ่อกรมันพังอ่ะ งั้นก็แปลว่าเข้าไม่ได้ อีนางนั่นเหรอนะอุ้ยอุ้ยแม่งหันมาด้วย <laughs> อุ้ย เฮ้ย หันตามไหมนะโอ้โหแม่งหันตาม ฟาดนะเว้ย ดูเหมือนประตูมันจะล็อกอยู่ แล้วก็มีสิ่งที่อยู่ตรงข้ามตรงนั้น ฉันไม่รู้ว่าฉันควรที่จะเปิดมาดีไหมไม่เปิดอ่ะดีแล้วลุงเชื่อผม ตรงนี้มี generator นะฮะหรือว่าเครื่องปั่นไฟ เครื่อง generator นี้ดูเหมือนที่จะสภาพดีอยู่แต่ว่าไม่มีน้ำมันเลยสักหยดอะสิ <laughs> ก็เหมือนเดิมสินะกูต้องไปหาน้ำมันมาสินะแล้วน้ำมันอยู่ใสล่ะฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม อันนี้มีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับทำมาจากเงินนะฮะ คนเก็บไหมก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมีไอเทมเยอะยิ่งดี อะไรอ่ะทำไมตัวนี้ตาสีฟ้าวะ หมาดิฟาดนะ ฟาดอ้าว โอเคดูได้แต่ว่าผมขอสำรวจก่อนนะฮะ คุณลุงซานต้าไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอเคน่าจะตัน โอ้ยหน้าหน้าแทบจิ้มเอ่อเธอกำลังเอ่อให้ หินสีเขียวเหรอ ฉันควรจะรับไว้ไหมอ่ะรับไว้หน่อยก็ดีถ้าเธอให้ผมก็ยอมรับ เสียงมันหันหน้าตามผมอยู่เลยอะทุกคนน่ะดูดิ น่ะดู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 โอ๊ยตรงตรงนี้มีตู้กดน้ำด้วย เอ่อตู้นี้ไม่มีพลังงานนะครับแปลว่าเราต้องเปิดไฟก่อน โอ้นี่มัน เป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกับก่อนหน้านี้เลย เสียงอะไรวะ ใครร้องอ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรที่ใช้งานได้เลยเอ้ยนี่ไงถังน้ำมัน เอ่อมีถังน้ำมันอยู่นี้แต่ว่า ทุกถังแม่ง เอ็ม ดี ว่างเปล่าแม่งมันคงไม่ง่ายขนาดนี้แหละเนาะโอ้ยเหี้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น ไปแล้ววิ่งแล้ว แม่งมันบล็อกอยู่ โหไปไหนได้บ้างเนี่ยโอ้โห ผมว่าไอ้ตรงนั้นแน่นอนเลยผมว่าต้องมีอะไรให้ผมสู้แน่มาผมพร้อมลุงก็พร้อม เราทำได้ อุ้ยอุ้ยมีของมาให้อีกแล้วเหรอ มันคือกุญแจ นะครับผม มันคือกุญแจอะไรอ่ะ อ๋อกุญแจ registration key เอ่อทุกคนครับกุญแจนี้มันอ่านว่ากุญแจ registration นะครับผม มันแปลว่ากุญแจห้องลงทะเบียนนะฮะอยากจะตบปากตัวเองมากเลย ขออภัยครับผมไอ้กุญแจไอ้ไอ้กุญแจห้องก่อนนะเนี่ยฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าเฮ้ยขนลุกอี พูดถึงขนลุกเนี่ยอากาศช่วงนี้หนาวนะครับทุกคนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าผมคิดไปคนเดียวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เกมมันช่างนานซะเหลือเกินนี่เหรอ demo ล็อก เกียโทษทีความผิดผมเองอะ โอเคเข้าไป อุ้ยห้องนี้ดูเป็นห้องธรรมดาที่สุดแล้วอะเหมือนเป็นห้อง save เลยใน Resident Evil มีโน้ตที่เขียนตรงนี้ไว้นะครับว่า ให้เชื่อใจรอยเลือด นะครับผม โอเคตรงนี้วิทยุ save man เกม save นะฮะ เหมือนมีคนอยู่ที่นี่เลยอ่ะ นี่ฮะ jerry can จัดไป คือมันเรียกได้สองอย่างนะครับ jerry can หรือว่า fuel can นะครับผมมันจะแปลว่าถังน้ำมันนะฮะเฮ้ยทำไม โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมเดินเข้าไปก่อนเลย โอ้ยนี่มันศพเต็มไปหมดเลยอ่ะกลิ่นโคตรเหม็นเลย กลิ่นศพมันคงจะหอมมั้งลุง ทางนี้มีอะไรตัน ทางนี้ล่ะหือมีอะไร เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฉันไม่เห็นก้นของหลุมนี้เลยอ่ะ แล้วก็ เหมือนจะมีแสงสีแดงที่ส่องสว่างมาจากข้างในอะนะ ผมจะไม่ยุ่งลุง ผมจะไม่ยุ่ง เดี๋ยวเราจะไปเปิด generator กันนะครับ ดูสิ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะได้เอ่ม หินมาเพิ่มก็ได้ แล้วว่าแต่เอาหินไปทำอะไรวะ เอามารวมกันได้แน่นอน เอาแป๊บหนึ่งนะ โทษที ไม่เคยชินเลยฮะ ต้องทำให้เป็นนิสัยซะแล้ว โอเค เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย ใช่ตัวที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า คืออันนี้ยังไงอ่ะ คือกูควรหนีไหมอ่ะอุ้ยหรือใช่ เราต้องเอาเหรียญไปหยอดตู้น้ำ บอกว่าคุณพี่เขาจะไม่ทำอะไรผมนะ เออลุงแก่แล้ว ให้ลุงผ่านไปดีๆเถอะนะ ขอร้องล่ะ ภาพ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 สวัสดีจ้า เราเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้ เราเป็นเพื่อนกัน อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาสู้เหรอ สู้สู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วเว้ยเออ เออเนี่ย Minecraft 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 ไม่ล่ะมึง Minecraft ไม่ล่ะฮะ ตีแล้วถอยออก สเต็ป โอ้ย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  มา มาสิ มาสิ เออ นี่ฟาดจุกจุก master จุก เออ ชนะยังเนี่ย ชนะยัง ลุงชนะยัง ลุงชนะยัง ลุงน่าจะชนะแล้วล่ะ อะไรต่อ อ๋อ ตรงนี้ โอ้โห แล้วกูต้องไม่เจอแล้วข้างในอีกเนี่ย จ้า เหมือน ปีศาจใน The Forest เลยอือน่ากลัว ทีนี้ไงต่อ โอเค โอเค ลืมลืม เราต้องหยอดเหรียญ จะได้อะไรมา ได้ redstone อ๋อ หินแดงนะฮะ ใน Minecraft เนี่ยจะเอาไว้ใช้เป็นพลังงานได้ปุ๊ยเหมือนตรงนี้จะปลดล็อกนะครับผม ไอหินสีแดงนั้นมันมีอะไรเกี่ยวกับทางที่เราไปตะกี้ปะ ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ผมก็ไม่ยุ่ง ไปทางนี้ ล็อก <laughs> เราก็ต้องยุ่งกับทางนี้สินะ สวัสดีจ้าสาวๆ ทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ อุ้ยเหมือนจะเลื่อนได้ด้วย ตีได้ไหม ไม่ได้ กราวิตี้บนผนังมันบั๊กเหรอ What the hell เพื่อนของคุณได้มองไปที่หลังของนางฟ้า โอเคนะ หลังของนางฟ้า กบฏเนี่ยได้มองไปที่ตัวของเธอเองอะไรคือกบฏวะ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ Rebel มันแปลว่ากบฏ แต่ผมไม่รู้ว่าในที่นี้หมายถึงอะไรนะฮะ ส่วนผีเนี่ย จะกลัว จะกลัวโซ่มาก อ๋อ แปลว่าไอตัวผู้หญิงที่มีผมเนี่ยคือผีสินะ เอ้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่คำแปลครับ แต่มันคือ puzzle แน่นอนฮะ ส่วนนักเต้นรำนัก dancer is sky and proud can lead คือยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ dancer คนนี้ dancer ป่ะ โอเค ผีจะกลัวโซ่ ดังนั้นถ้าหากเราหันผีออกมา แล้วใครคือ angel อันนี้นักเต้นใช่ไหม น่าจะนักเต้น angel อันนี้คือนางฟ้า การ คือมีคนมองไปที่หลังนางฟ้าก็คือตรงนี้ป่ะ แล้ว ท่านี้อย่างเงี้ย อืม แป๊บนึงนะฮะ เชี่ย puzzle ใช้สมองแล้ว ผมเป็นคนยิ่งไม่มีสมองอยู่ด้วย อ๋อ dancer is a shy shy ก็แปลว่าต้องหันกลับอย่างนี้เหรอ dancer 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 เฟน มองไปที่หลังนางฟ้า แล้วใครคือนางฟ้าวะทุกคน ตอนนี้ผมงงแล้ว อะไรวะทุกคน ผมงงมากเลยตอนนี้ งงแบบงงสุดๆเลย เอ้ย อะไรอะ น้องให้เหรอ คืออะไรอะ bluestone โอเคไปแล้ว โอเค ผมได้อัญมณีครบสามอันแล้วครับผม ขาดอีก เอ่อ ขาดอีกสามเม็ดนะฮะ เหลือ ก็คือสีส้มนะครับผม แล้วก็ เรามีสีเขียวใช่ไหม โอเค เสียบรรยากาศจนได้ เสียบรรยากาศไหม หรือว่าผมควรใส่มุกอะไรแบบนี้เข้าไป คอมเมนต์ได้นะ ปุ๊บพูโอเค ผมว่า stone พวกเนี้ยน่าจะเอาไว้ทำให้เราแบบเหมือนเอาเอาใส่สักอย่างแล้วทำให้ทางปิดให้เราเดินไปได้ปะ อืม ต้องมาดูกัน คุณลุงชักแบบเนี้ย เห็นไหม คุณลุงแบบเริ่มเจ็บแล้ว สู้กับอีแมงมุมตัวนั้น อี mutant ตัวนั้นมา อุ้ย มีอะไรด้วยอะ <laughs> อย่าลองเลย ดูลองพี่ก็จะลองเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เดินผ่านได้ด้วย อ๋อ แปลว่าถ้าเรายังไม่มี stone เนี่ย เราก็ผ่านมันไม่ได้สินะ โอ้สีเขียวครับผม เราขาดหินสีเอ่อม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีอะไร ทุกคนผมเห็นครับไอ้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า ไอ้หัวเกรียนคนนั้นเปล่า มันอยู่ข้างบนอ่ะ ผมว่ามันคือตัวการเว้ย หรือเปล่าวะ โอเค ตรงนี้อะไร ทางสว่างใช่ไหม ตื่นได้ไหม ตื่นเลย อุ้ย อะไรอ่ะ จบยัง โอ้ จบแล้ว Post Trauma ขอบคุณที่เล่นนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับ Post Malone Post Malone <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ Post Trauma นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายฮะ เจอกันฮะ